วันนี้ก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศภายในรีสอร์ทที่พี่อ้อมาพักนะคะ ปีที่แล้วเราก็มาเขาใหญ่กัน แล้วก็มาพักที่นี่ค่ะ ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบ้านพักก็จะเป็นลักษณะเป็นเรือนไทยนะคะ ปีที่แล้วเราก็พักที่เรือนไทย แต่ว่าปีนี้เราจองไม่ทันนะคะ ก็เลยได้พักเป็นบ้านธรรมดาแทนนะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนไทยอีกหลังนึงนะคะ ซึ่งแต่ละหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะ แต่ก็จะเป็นเรือนไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือนไทยอีกหลังหนึ่ง บางครั้งก็ดูน่ากลัวเนาะ <laughs> ดูหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อะ หลังนี้นี่รู้สึกจะไม่มีคนอยู่นะคะ ไม่ได้ปล่อยให้เช่านะ เนี่ยค่ะ หลังนี้ก็คือปีที่แล้วที่พี่อ้อมมาพักนะคะ ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบไปหมดเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นศาลาเล็กๆนะคะ ที่อยู่ภายในบริเวณรีสอร์ท อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่เราไปทานอาหารเช้ากันที่ในรีสอร์ทนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆเรือนไทยประยุกต์นะคะ ที่พักก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินภายในบริเวณรีสอร์ท ก็จะมีความร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะคะ เขาก็ปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากๆเลย มองไปทางไหนก็จะมีแต่ต้นไม้นะ บางทีพี่อ้อเห็นแบบต้นไม้ต้นไหนที่แปลกๆหรือว่าสวยๆเนี่ย ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกชบาสีขาว ซึ่งหายากมากนะคะ ไม่ค่อยเจอนะ พอดีเห็นกระรอกน้อยกำลังปีนต้นไม้อยู่ <laughs> ก็เลยขอถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ น่ารักดีค่ะ พอดีเห็นว่าน้ำพุสวยนะคะ <laughs> ที่อยู่ภายในบริเวณรีสอร์ทนะ เราก็ ถ่ายเก็บเอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ บรรยากาศในรีสอร์ทเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากค่ะ ก็จะดูร่มรื่นนะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้ไทยๆค่ะ ก็จะปลูกดอกไม้ไทยๆไว้เยอะมาก โซนนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบนะคะ ดูแล้วก็สดชื่นดี พี่อ้อก็เลยถ่ายคลิปไว้ซะหน่อย <laughs> ดอกไม้เยอะมากนะคะที่เนี่ย กุหลาบก็งามมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอบมาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกค่ะ เดินชมไปด้วยนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปด้วย
<laughs> What are you doing?
Unlocked.
<laughs>
I didn't do it.
Yeah.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางเดินที่อยู่ภายในบริเวณรีสอร์ทนะคะ เห็นไหมก็จะดูร่มรื่น แล้วก็มีเหมือนเป็นป่าสองข้างทางนะคะ เหมือนเราอยู่ในป่าเลยอ่ะ พี่อ้อก็ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆนะ ก็เลยทำให้เราต้องมารอบสองนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนไทย แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณรีสอร์ทเหมือนกันนะคะ เราเดินแบบทั่วเลยนะ <laughs> คราวที่แล้วที่เรามาพักเนี่ย เราก็ไม่ได้เดินมากขนาดนี้นะคะ พอดีว่ามาคราวนี้พี่อ้อก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ดีไหม เพราะว่าชอบบรรยากาศนะคะ คือภายในรีสอร์ทเนี่ยเราสามารถที่จะเดินเล่นได้เลย ไปตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณรีสอร์ทเช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะเป็นเหมือนป่าเลยอะ แต่ถ้าเดินคนเดียวนี่ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นป่าที่แบบค่อนข้างที่จะทึบอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเดินคนเดียวนี่ก็เสียวๆอยู่นะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เขาน่าจะปลูกเอาไว้นานแล้วนะคะ ก็เห็นว่ามีเถาวัลย์พันขึ้นไปด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากสูงนะคะ สูงมากๆเลยอะ่ะ จนต้องแบบแหงนมองจนแบบเมื่อยเลยอะ่ะ <laughs> ความที่ต้นไม้เขาสูงมากนะคะ แล้วก็มีเถาวัลย์ปกคลุมต้นไม้ขึ้นไป เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คือเราก็เดินชมจนทั่วรีสอร์ทเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรที่มันน่าสนใจหรือว่าต้นไม้ดอกไม้อะไรสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ ในอนาคตก็กลับมาดูคลิปอีกรอบนึง เราก็จะมีความรู้สึกว่าได้ดูได้ระลึกถึงความหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ แต่ก็สวยค่ะ สวยมาก นี่ก็เป็นสนามหญ้าภายในรีสอร์ทนะคะ บังเอิญว่าพี่อ้อก็มาเห็นต้นมะนาว ซึ่งเขาเขียนชื่อเอาไว้ว่ามะนาวฝรั่งนะคะ ลูกใหญ่มาก ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 ลูกนะคะ ลูกนี้ก็เหลืองละ ใหญ่มากๆเลยค่ะ <laughs> ใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ใหญ่พอๆกับมือของพี่อ้อเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ